หล่อไหมฮะ
มันจะเป็นอย่างนี้แหละหมาเวลาใส่ใหม่
สำหรับเด็กๆที่ไม่เคยลองใส่รองเท้าครั้งแรกให้ลองใส่สองเท้าหน้าก่อน
ๆเตาะแตะเตาะแตะเตาะ
ให้เด็กๆลืมนะคะ ลืมว่าใส่รองเท้าอยู่ ให้ชินน่ะแหละ
ที่บ้านมีเฟนห้าตัว
แต่ก็ดูเหมือนยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่
โอ้ เดี๋ยวไม่ยอมกลับบ้านเลย
ยืนหล่อเป็นเจ้าของร้านเลยค่ะ
อืมยืนหล่อนะลูกชายแม่
พอเขาเริ่มชินแล้วเราก็เริ่มใส่สองเท้าหลังให้น้องนะคะ มันเป็นยังไงฮะ คงต้องปรับตัว
แล้วน้องคนอื่นๆเขาก็จะ
ต้องรอให้ขามันสามัคคีกันก่อนค่ะ
ตัวไม่ได้ เดิน
แล้วมันจะชินไหมฮะ